ถ้าความสุขน้อยให้ถอยกิเลส หลายครั้งที่เรารู้สึกว่าชีวิตไม่มีความสุขเท่าที่ควร มันไม่ได้แปลว่าชีวิตเราแย่ แต่มันอาจแปลว่า ความอยากของเรามันเดินเร็วกว่าชีวิตเราไปไกลแล้ว อยากมีเหมือนคนอื่น อยากได้แบบที่เขามี อยากใช้ อยากโชว์ อยากให้ใครเห็นว่าเราก็ไม่แพ้ สุดท้ายใจเลยเหนื่อย ทั้งที่สิ่งที่มีอยู่ตรงหน้าก็เคยเป็นของที่เราเคยอยากได้สุดๆมาก่อน ความสุขไม่ได้หายไปไหน มันแค่ถูกกองทับด้วยกิเลสเล็กๆ ที่เราเผลอเติมทุกวัน ยิ่งอยากเยอะ ใจก็ยิ่งวุ่นวาย แต่ทุกครั้งที่เราถอยกิเลสลงนิดหนึ่ง เราจะเห็นเลยว่า สิ่งธรรมดาในชีวิตก็ทำให้ยิ้มได้เหมือนกัน บางทีความสุขไม่ได้เพิ่มจากการได้มากขึ้น แต่มาจากการอยากน้อยลง ลองถอยออกมาจากความอยากสักก้าว คุณอาจเห็นว่า จริงๆ แล้ว วันนี้ของคุณก็ไม่ได้ขาดอะไรเท่าไหร่เลยก็ได้ ถ้าคลิปนี้เตือนใจคุณได้สักนิด อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อเตือนใครอีกคน ว่าถ้าความสุขน้อย บางทีเราแค่ต้องถอยกิเลสลงสักหน่อยเท่านั้นเอง